สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Travel Update ค่ะ รายการเพื่อคนชอบเที่ยวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะคะ เราก็จะนำข่าวข่าวของจังหวัดนั้นๆละค่ะมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมทั่วกันเลย Unseen เมืองไทยนะคะ ยังรอคุณผู้ชมมาสัมผัสอีกมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสาริก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ กับงานนี้เลยค่ะ งาน Solar Business Expo Southeast Asia สองพันสิบสาม นะคะ โดยในงานนี้นะคะจะจัดขึ้นที่ห้อง Sapphire นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปงานนี้กันได้เลยนะคะ โดยในงานนี้ค่ะก็จะมีผู้นำจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาที่งานนี้ด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดของงานนี้นะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Solar Business Expo Southeast Asia สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานแสดงธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Solar Business Expo Southeast Asia สองพันสิบสาม โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้ ณ ห้องแซฟราย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ทั้งผู้นำด้านอุตสาหกรรมเซลล์แสงอาทิตย์จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อหารือถึงนโยบายล่าสุดในอุตสาหกรรมด้านนี้ และการพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ และโซลูชันเทคโนโลยีขั้นสูง ภายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการนำเสนอของแต่ละภูมิภาค เช่น จุดมุ่งหมายของประเทศไทย ในการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ สองพัน เมกะวัตต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดมุ่งหมายของประเทศอินโดนีเซีย ที่จะเชื่อมต่อการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วเกาะ หนึ่งร้อย เกาะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โซลาร์บิสเนสเอ็กซ์โป ดอท คอม ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการประหยัดพลังงานนี่เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูกันแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะสารีก็มีวิธีการประหยัดพลังงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยเลยนะคะเหมือนกับในช่วงนี้เลยค่ะช่วงร้อยแปดประหยัดพลังงานค่ะ
เอ็น ที น้ำแข็งออนไลน์ ซื้อน้ำแข็งแถมเครื่อง นึกถึงน้ำแข็ง นึกถึง เอ็น ที โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า หก
ถ้าขาดกระป๋องนี้ไป คนไทย จืด อร่อย จัดจ้าน ถึงเครื่องแกงชูชี ชูชีปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย โอ เอ็ม จี
ช่วงร้อยแปดวิธีประหยัดพลังงาน กลุ่มเยาวชนยุคพลังงานสะอาดจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการรวมหัวคิดเตาพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานชุมชนภาคใต้มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงกิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากกลุ่มนักศึกษาคณาจารย์และประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมมากมายการอบรมเชิงปฏิบัติการนี้จัดขึ้นโดยมีแนวคิดให้ลงมือทำเองได้จากการใช้อุปกรณ์ง่ายๆประกอบอาหารได้จริงและยังสามารถต่อยอดเป็นต้นแบบการเรียนรู้ศักยภาพของแสงอาทิตย์ให้แปลเป็นพลังงานโดยทำเป็นเตาพลังงานแสงอาทิตย์ให้เด็กๆได้ศึกษาอีกด้วยคืออุปกรณ์รวมแสงรวมความร้อนจากแสงอาทิตย์แล้วส่งผ่านความร้อนนั้นมายังภาชนะทำให้อาหารสุกได้หรืออีกในทางหนึ่งเราสามารถที่จะประยุกต์นำไปทดลองใช้ได้ในอีกหลายรูปแบบหากศึกษาให้ดีจะสามารถทำเองที่บ้านได้ซึ่งจะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้พลังงานได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ
วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Travel Update แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันมาตรงเวลานะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงห้านาทีค่ะสำหรับวันนี้สาลีขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ